สวัสดีครับช่างหนุ่มนะครับ วันนี้นะครับได้พารถลูกค้านะครับ ลูกค้าจะเอามาทำสีหลังคา แต่ว่าในส่วนเนี้ยมันเป็นสนิม มันเป็นสนิมอยู่ตรงร่องยางนะครับ ก็เลยเอารถน่ะมาถอดรื้อกระจกก่อน ค่อยไปทำสี ดูนี่ครับ แค่ถอดยางมานะครับ สนิมเนี่ยอื้อเลย นี่ก็ถอดกระจกแล้วนะครับ อาจจะต้องไปหาที่ปะผุเพิ่มนะครับ เพราะว่าหลังคาเป็นรูแล้ว นะครับ น่าจะไม่รอด โอเคครับ ตอนนี้เราจะเอารถไป ผสมสีกันต่อครับ เนี่ยไปแบบกระจกใสๆเลยครับ ตอนนี้มาที่ร้านสีนะครับผม เนี่ยครับเฮียยังยืนอยู่เลยรอส่งรอส่ง <laughs> เอามาปะผุก่อน ผมทำผุไม่เป็นนะ ต้องมาวานน้าเขารู้จักกันอยู่ใกล้กันนะครับ โอเค ก็เลยมา